สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพาโชคครับมื้อนี้แอดพาพี่พาน้องมาที่สถานธรรมบุพารามครับ ซึ่งวันที่ผ่านมาเพิ่นทำพิธีบวงสรวงอยู่นี่ครับแอดก็มาทายถ้ำครับ พี่น้องน่าสิจำได้อยู่เพราะว่าเพิ่นจุดธูปผู้แม่จุดได้หกหกแปดครับผู้ลูกจุดได้เก้าเก้าหนึ่งครับ ก็เข้าเต็มๆครับ ตัวเลขของลูกเพิ่นครับ เก้าเก้าหนึ่งนะครับถ้าเป็นซื้อโต๊ดหรือซื้อหกประตูก็เต็มเต็มตรงๆครับ วันนี้แอดก็เลยแวะมาอีกครับมาหาหลวงปู่หลวงตาบางที่หลวงปู่หลวงตาเพิ่นที่อยู่สถานถ้ำแห่งนี้เพิ่นอาจจะมีแนวทาง ฝากพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ได้ครับตามแอดมาไปฟังไปเบิ่งนำกันครับว่า ปู่เพิ่นมีแนวทางตัวใดครับสำหรับงวดนี้ครับ กราบนมัสการครับปู่
อ่าเจริญพร
บ่ได้มากราบนมัสการปู่โดนแล้ว
อืมก็ โดนแล้วนะคิดฮอดโย
ครับ ในช่วง
เออ เมื่อนี้
ช่วงเพิ่นมาเฮ็ดงานบวงสรวงกับตัวเลขเพิ่นเข้าดิเนาะปู่เนาะ
เออเขาเยอะ
เพราะว่าเพิ่นจุดธูป ผมเผื่อมาทายถ้ำอยู่มืองานบวงสรวงหั่นเพิ่นจุดธูปได้
เก้าเก้าหนึ่ง
เก้าเก้าหนึ่งอันนั้นเป็นธูปของลูกของแม่หันจุดได้หกหกแปด
หนึ่งเออ ของแม่ แปดแปดหกแปดเนาะ
ครับก็ลดแต้มเดียวครับนั่นก็ได้ เลขมันออกห้าแปด
มือนี้เนาะ
แต่ของเลขธูปเลขธูปของลูกไส้เพิ่นลูกเพิ่นหัน เก้าเก้าหนึ่ง
อืมเก้าเก้าหนึ่งมันก็ถือตัวนั้น
ครับ ถือเลยล่ะครับทั้งสามตัวครับ
อืมก็เจอหลายเยอะ
จ้า
อาหารเธอเธอหลายคน
แต่ว่าเมื่อนี้ปู ปูมีแนวทางแล้วมันบ่ครับ
มือนี้เสเด่นก็ถูกงวด
โอ้
เพราะมันใจ
มั่นใจครับมันปูงวน
มันใจเกินร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ปูมั่น้ใจ
โอ
อืม
เกิน
โอ้
เพราะ
ร้อย
งวน
เออกติไล่ความฝันเนี่ยก็เนาะ
ครับปูเว่าความฝันให้ฟังก่อนครับ
เออว่าความฝันไล่มามาถึงมือนี้ ก็คือฝันมือก้อนนี่ ถามว่านี่นี่น้ำท่วม ท่วมเพียงข้อเนี่ยอยู่แถวนี้
โอ้แถวนี่บ่ปู
เออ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 มาเปื่อยไปโยพ้นโยกดไม้กดบัทันแล้วทั้งสั้นละคือเรื่องจริงเนี่ยนะ
มองวัดบ่ปู
อืม
ฝันว่ามาฝันเมื่อวานนี้ เราต้องฝันข่าวๆ
จ้า
ฝันว่านี่ว่าง่ายหลวง มานั่งรถนี่ มานั่งรถขั้นเก่านี่เอามานั่งอยู่นี่นอวะ เพิ่งก็ว่าเออมานั่งล้อที่เอาล้อรถเสียเขาในว่าง เป็นลงเครื่องบิน
อืม
แล้วก็มีรถมากับตำรวจไปตำรวจแลนมาไปเพิ่นมาท่านนะเพราะว่าที่ชลบุรี นี่นี่ความฝันนั่นเถอะ อันนี้คือข่าวข่าวซื่อเด้อ ในหลวงรอดสิบพ่อนี่ละมานั่งรถขั้นเก่าขั้นนี่
โอ้ ฝันวันเพิ่นมา
เออเขาไปนั่งนี่ข้างหน้านั่งเลยล่อรถล่อรถมารับว่าท่าน
มานั่งรถคันนี้ติปู
อืมมันโยกไก่เยอะท่าน
ครับ เอาทะเบียนรถ
โยกครับมา
ทะเบียนรถเท่าไหร่ล่ะปู
เจ็ดแปดแปด อืม
แปดเจ็ดแปดแปด
อืม
แปดเจ็ดแปดแปด
แปดเจ็ดแปดแปดเอาเขียนไว้นะเด้อเขียนตัวเลขทะเบียนรถ
อืม อืมเขียนไว้เนี่ย
นะ
ว่าเดี๋ยวที่เด็ดเนาะบัดนี้เนาะ เออเมื่อคืนนี่ฝันที่เด็ด
ครับ ครับ
ฟังคำฝันปูตัว
อืม เพราะว่าคลิป อ่ะปูก็คลิป ถือเรียกว่าถือหลายล้านนะท่าน
ฝันน่ะ
อืมนี่ความฝัน อันนี้ก็คลิปก็ยังคลิปมันบ่
ครับครับ
เธอก็เมิดว่าท่าน
อืม
แต่ว่าเขาก็เปิดเบื้องอันนี้บักนี่ นี่มันสงสัยอยู่ก็หมอนี่ หมอนี่หน่อยนางนี่ลูกหลานนี่ละ
โอ้ครับครับ
เออเป็นบักนี่ไหม
โอ้แม่นแม่นผู้นี้ที่ปู
เออเอา
เอา
มาเปิดเก็บกับบ้านเนี่ยแต่มีคนหนุ่มคนหนึ่ง
สัมพ่อลงรถมาสัมพ่อปูมานี่
โอ้
เอาหมอนี่
ฝันเป็นจริงตัวนี่ปู
เออฝันเป็นจริงไหม
โอ้
แล้วบ้านนี้เมื่อนี้เจ้ามาบ่เคยนอนบ่
ครับ
เจ็บแลนไปบ้านน่ะนะ นี่คิดดิ
โอ้ผลแม่นหมอนี่จี
เออเพิ่นแม่นหมอนี่บ้านนี้ บางหันมันเที่ยงเนาะมันสิบสองโมงนะ เป็นอะไรขึ้นขึ้นมา
ห้ายัง
นั่นนะเงือบเนี่ย
หนึ่งศูนย์
ประมาณสิบนาทีละ
ห้าหนึ่งศูนย์
ปูปู เพราะว่าเออเมื่อคืนกับฝันตัวเดียวกันฝันว่าเออหันคิดถือก็ขอเงินสามแสนเด้อมาซื้อที่ให้แน่มาจ่ายที่แน่
ฝัน
เออ ขอสามแสนเท่าไหร่มาจ่ายที่ บัดนี้ <laughs> ไม่ฝันเกี่ยวกับโยมนวลนี่พอดี ก็ไม่ได้คิดอย่างเดียวคุยกันแล้วก็มันคือง่วงว่ะ ง่วงไปก็เลยเสียบไปแค่ประมาณนาทีนี่ละ
จ้ะ
ปูปู ว่าท่านโยมนวลถือเลขแล้วว่าท่านถือแล้ววันที่หนึ่งว่าท่าน ไปหาเล่าเดี๋ยวนี้ตื่นขึ้นไปเลย
ผู้ใดว่าไปหาเราเดี๋ยวนี้
นี่เพิ่นจะจำเขาไม่ได้เนาะผู้ชาย
ในฝันในฝัน
โอ้ที่ปูนอนอยู่นี่
เออ
โอ้
ไปหาเดี๋ยวนี้ก็ต้องมาอาบน้ำไปเลย
อืม
โอ้สัมพ่อปู
เดี๋ยวเราเยอะไอ้โยมนวล เธอเลยถึงน้ำมาให้ได้สามแสนไปขอเล่าด้วยว่าท่านมาจ่ายกะทีเนี่ยสามแสนนี่คือเรื่องจริง
ในฝันในฝัน
ฝันเนี่ยฝันคือเรื่องจริง
เลขถือตัวใดล่ะปู
ถือแล้วว่าหัวว่าโยมโยมนวลถือเรื่องวันที่หนึ่งว่าท่าน
แต่ว่าหันบ่มีตัวเลข
บ่มีตัวเลข
ว่า
ก็คือเลขอยู่ในคลิปเขาบอกเมื่อคืนนี้
โอ้ตัวเลขอยู่ในคลิป
พวกคลิปถือ
โอ้ปูปูฝันว่าเลขมันอยู่ในคลิปหันว่าเดินว่าว่าโยมนวลนี่ถือเลขตัวนั้น
เออเออ เออว่าโยมนั่นถือเลขของผู้ฟ้าไปเลยว่าไปขอแล้ว มาซื้อที่ว่าท่าน
โอ
ค้รับ
สาธุถือ
ถือแล้ววันที่หนึ่ง
ถือรางวัลที่หนึ่งอีหลีแน่แม
เออแล้วไปขอสามแส่น ก็เพิ่นได้ ปากกันออก
คันถือ คันถืออีหลีกสิมาอ่านใจให้รถดอกปูคันถือรางวัลที่หนึ่งอ่ะ
อืมอืม ถือแน่นอนแต่ต้องมีคนถือแน่นอนที่หนึ่ง เดี๋ยวก็ไปซื้อรถแปดสองเจ็ด
แปดสองเจ็ดที่ปู
อืม
แปดสองเจ็ด
สองเจ็ด
อืม
มีโยมเพ่น
แปด
เราซื้อเพ่นอยู่กรุงเทพ เราซื้อว่าซื้อตัวละ หมื่น
แปดสองเจ็ดแล้วก็สองเจ็ด
อืมเดือนสองเจ็ดแต่ก็ สองตัวสองเจ็ด
เท่านี้แม่นบ่ปู
สามตัวแปดสองเจ็ดที่บอกไว้ในคลิปเลยนะ
โอ้ในในคลิปที่ฝันบอกปู
อืม
สองเจ็ด
เนี่ย
เป็นเลขบ่ให้ว่าเห็นเห็นอันเขาบอกให้ฟังแค่นี้มันบ่บ่มันบ่มันหกตัว
เออว่าว่าแค่นี้ข้ามเดียวกับแต่เดินขึ้นเลย อาบน้ำไปเลยนะเอาไปนั่งเงี้ยเป็น ครึ่งชั่วโมงนั่งอยู่หน้าบ้านนะโอ้อยู่หันนะ
โอ้ฝัน
เออฝันความจริงฝันเคยจริง
ฝัน
โอ้คือฝันค่ะ
ฝันว่ามันจะเป็นจริงที่ปู
เออ กับฝันอยู่นี่เลยนะเป็นตัวนี่เลยนะว่าเดี๋ยวคือเดี๋ยวก่อน
ผู้ชายตีมาเบา
อืม
มาบอก
ฝันว่าเขามาบอกว่าโยมนวลถือเลขรางวัลที่หนึ่งที
เออพาไปขอ
เข้าไปขอน้ำเพิ่น
เออก็ได้ไปบอกงี้ว่าเออจ่ายให้ได้สามแสนก็รับปากเลย
ห้วยคันถือกรางวัลที่หนึ่งใจายให้อีหลีนแล้วปู
อืม
บ่ว่าแต่สามแสนละปู
กะแค่ว่าไม่ค่อยถือคักๆละเพราะมันเกี่ยวฝันดีหมดนะสามมือติดต่อกัน
อ้าวให้มันออกตัวนี้เด้อปูเด้อ
เอาเอาสิไปซื้อ
แต่โยมนั่นแต่ถือแน่นอน
สิไปซื้อตัวนี้ละนี่นี่
จักสิถือต่อเดียวโมโหเนาะ
เลขท้ายสามตัวก็เป็นได้เด้ เลขหน้าเลข
ห้วยเลขท้ายสามตัวมันก็บ่ได้เพราะสามแสนแล้วเนาะปู
มาตั้งถือว่าไง อืม
<laughs> ขอให้ได้ รางวัลที่หนึ่งโลดนี่
ว่าโยมเงินได้แน่นอน จักจักใบไม่ถามว่าถือจักใบแต่ว่าถือแล้วมันที่หนึ่งว่าแต่
โอ้เพิ่นว่าผู้ชาย
อืมอืมอืม
เสียงผู้เฒ่าเหรอ
ยังมันพูดนี่นี่แหละ
โอ
เราพูดมันดีอยู่ว่าแต่
้ โอ้สาธุถึงอีหลีเนี่ยก็ใกล้สิได้มาเฮ็ดมาสร้างนำ
อ่าก็คือว่าคลิป คลิป
ฝันว่าเขาบอกในคลิปบอกปู
บอกก็ เพื่อคลิปถือหมด
อืมพวกไอ้พวก
พวก
YouTube
เออเออยู
แสดงว่า YouTube
พวก
ทูบเนี่ย
พวก
YouTube ถือก
เออเอิ
YouTube ถือเมด
หมด
นคลิปเนี่ย
เพิ่นเว้าปู่นอนอยู่นี่
เออ
พวก YouTube ถือเบิดติ
เออเนี่ยหมอเนี่ยน้อยเนี่ยหมอนี่คักๆเนาะเมื่อคืนเนี่ยว่า
ตื่นขึ้นมา
โอ้
โบเดียวก็เลยเอามาขึ้นมันสิแม่นแท้มันสิแม่นบ้าบอกเรียกเนี่ย
กันว่าหมอนี่บอกมาบอก
เออหมอนี่แล้ว หมอที่มาของเขานะ
โอ้ที่มาน้ำเขา
โอ้มาน้ำเขามาน้ำซุ่มนั่น
เออเมื่อนี้ไปเห็นหมอกอกที่นี่เอาถือกันตัวนี้เลข
ปูฝันเห็นตัวน้อยๆแบบนี้บอกนี่แหละว่าท่าน
วันเห็นโตคืนนี้ มาก็พวกคลิป
นั่นก็พวก YouTube
เออ
ก็ดีมือนี่
เมื่อนี้ไม่เห็นหน้ามันเอาหมอนี่ตัวนี่วะ
ครับ มากับ YouTube พอดีอีก
เออมาเด็กหน่อยมาเยอะ
คือฝันแม่นภาคแถบาทเนี่ยเอา
โยสองคนคลิปผู้หนึ่งเป็นสามคนมาเมื่อคืนนี่ ว่าพ้นถือ เรื่องพูดหลายล้านว่าจน
เอานี่ได้อครับพี่น้อง เอฟ ซี
อืมถือพุ่นละ
นี่ตัวว่าตัวที่บอกน้ำคลิปว่าจน
ความฝันของปู่ ปู่ห้าหนึ่งศูนย์ครับ
ถือรางวัลที่หนึ่งเอา
เพิ่นฝันว่าโยมนวลถูกรางวัลที่หนึ่งว่าสัน
คันแม่นอีหลีก็ให้ถือเด้อคัน อยากให้มาเฮ็ดมาสร้าง
แต่ว่าจำเลขท้ายได้ที่อัน YouTube บอกว่า
สิมาจ่ายปลดให้รถละสามแสน
อืม
แปดสองเจ็ดนี่แหละเพิ่นบอกใน YouTube ว่าสันเราว่าในคลิปว่าสัน
อืม บอกตัวเดียวไว้บอกหลายโต
อืม แปดสองเจ็ดบัดนี้ปู่ก็เลยมาเน้นให้อีกสองเจ็ดครับเลขสองตัวเนาะครับ เน้นๆเด้อครับพี่น้องเอา พี่น้องก็
บ่ถือแต่เคียงหัวละ
แคปไว้เขียนไว้ครับ
บ่ถือแต่อันละเสาหัวคืองวดเมืองหันละ
บ่ถือแต่ผู้บ่ซื้อติปู
อืม
โมถึกแต่ผู้โบสื่องวดนี้ว่าสันปูแล้วว่า
มาหันกันนายโยมก็บ่ถือแต่เสาหัว
ครับ
อืม
นี่แหละครับท่านผู้ชมการถ่ายคลิปนี่คือตัวเลขนิมิตของปู่หาหนึ่งศูนย์ครับ พนิมิต
เออเรื่อง
เกี่ยวกับโยมนวลถูกรางวัลที่หนึ่งว่าสัน YouTube เขาเว้ากันว่าสันถูกตัวใดว่าสันแปดสองเจ็ดครับ แล้วปู่ก็เล่นเน้นให้สองเจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาเอาไปวิเคราะห์ได้ครับเด้อตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดครับ
เงินมาใส่กระเป๋า ขาดึงไว้ใส่กระเป๋าดิฝาก
ให้พี่น้องวิเคราะห์ให้ดีๆก่อนที่พี่น้องสิลงทุนครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อที่เขามา รับชมรับฟังครับก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคดีกันทุกผู้ทุกคนให้รวยๆเฮงๆครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ
พ่อคือพ่อ